สวัสดีค่ะ เจอกันวันที่สองนะคะ น้ำหนักลง หกขีด เช้านี้เรามีข้าวต้มนะคะ เช้านี้เราจะไม่ทานกาแฟดำ เพราะมีนัดทานกาแฟตอน เอ่อ สิบโมงกว่า แต่พอไปถึงไม่ทานแต่กาแฟนะคะ กินข้าวด้วย ก็เลยตะบะแตกหน่อยนึง วันนี้ก็จะกินโจ๊กนะคะ โจ๊กปลา ต้มน้ำ ใส่เกลือข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็เอาปลาลง แล้วก็ปิดไฟ ปิดฝา ปิดไฟ เดี๋ยวปลาจะเละค่ะ ปลานี้ไม่มีกลิ่นนะคะ ปลา ปลาอะไรไม่รู้ เนื้อเหมือนปลาทับทิมบ้านเรา โอเค ปิดไฟแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะทำโจ๊กกัน แล้วก็เอาน้ำต้มปลานี่แหละค่ะ เป็นน้ำซุป ตักน้ำซุปไป ตักไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราทำเยอะหน่อยนึง วันนี้เป็นโจ๊กข้าวโอ๊ตค่ะ มันกินสองคนนะคะ สามีขอกินด้วย เธอกินอะไรฉันกินด้วย ตัดไป โอเค อันนี้ถ้วยนี้กินสองคนนะคะ สุกง่ายมาก อันนี้เป็นข้าวโอ๊ตนะคะ Haferflocken นะ ถ้าคนที่ เอ่อ สาวๆที่เยอรมันจะไปซื้อ Haferflocken สุกง่ายมาก ต้มไม่กี่นาทีก็สุกนะคะ สามนาทีเหมือนโจ๊กบ้านเรานั่นแหละ แล้วก็คอยเติมน้ำนะคะ อย่าให้มันอืดมาก เติมน้ำลงไป ไม่ปรุงรสมากนะคะ เพราะว่าเราเอาเกลือใส่ในซุปปลาแล้ว อันนี้ไม่ใส่ซีอิ๊วนะ รสชาติเพราะเกลือเออยู่ในน้ำซุปแล้ว แล้วก็เราก็จะเติมไอ้นี่ อันนี้คือรสดี อันนี้ผงรสดีนะคะ ใส่ไปสักประมาณสองช้อนชา ถ้าไม่อร่อยเราก็ไม่อยากกินนะเนาะ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้กินเยอะ มันไม่ทำให้อ้วน โอเค เสร็จแล้ว มาตักไปนะคะ โจ๊กของเราเรียบร้อย ก็ตอนแรกก็กะว่า จะเอาเยอะๆ อิ่มถึงเย็นเลย ยังไงก็ไม่ถึงพันแคล แต่อิ่มนานนะคะ ข้าวโอ๊ตนี่อิ่มนาน อิ่มได้นาน แต่เราคนไทยเราไม่ชอบ แบบจืดๆไง นี่ก็ปลาใส่ปลาลงไปนะคะ เราชอบรสชาติแบบไทยๆ ข้าวต้ม ใส่ขิงเยอะๆ อร่อยค่ะ ใส่ขิง ต้นหอม ผักชี ลงไป แล้วก็ไข่ดาวสักฟองคงไม่เป็นไรนะ เพื่อความอร่อยเนาะ กินกันเลยค่ะ โอเค มื้อเย็น ถึงมื้อเย็นแล้วนะคะ แล้วก็มี ชาฟิตเน่ แล้วก็ไข่ต้มหนึ่งฟอง แตงกวานิดหน่อย โรยเกลือ กับพริกไทยไปหน่อยนึง เพิ่มรสชาติเนาะ คนรอก็รอ เอ้ย หมา ไม่ใช่คน ออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลัง โอเค นี่คือการ ลดน้ำหนักวันที่สองนะคะ ทำออกกำลังกายไปอีกห้ารอบ ทำเหมือนที่ทำผ่านไปเมื่อกี้ วันที่สอง เดี๋ยวมาดูวันต่อไป ว่าจะเป็นยังไง เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ